ยายฟังเป็นเมียหลวง <laughs> ไม่น่าเชื่อนะ ภรรยาตัวน้องๆผมจะเก่งกาจขนาดนี้ ดูฮะ ผมกลับมารับประทานข้าวนะฮะ เจอภรรยาผมเปลี่ยนแบตมอเตอร์ไซค์อยู่
เออทำไม
ไปซื้อมาจากไหน ออนไลน์ ชี่ป๊อปฮะ สั่งมาจากชี่ป๊อปและซาลาด้า นี่
เอ้ยร่วงเลย
มันเก่งเกินไปอะเอาจริง มันน่ารักอะผมไม่คิดว่าจะเห็นภาพนี้ ดูสิฮะ เออ
ทำไมเขาเปลี่ยนกันไม่เป็นอ่ะ
สั่งมาเอง เปลี่ยนเองด้วย ดูครับ ไม่เอาไม่อยากเห็นหน้า อยากเห็นผลงาน เห็นหน้าเบื่อแล้ว
เอ้ยอะไรเราเห็นผลงานอะไรล่ะ
เออ หาไขควงหาอะไรเองด้วย เก่งว่ะ ชอบว่ะ และอันนี้อยู่ในขั้นตอนไอ ประกอบหรือปลาทอด
ประกอบ
ประกอบนะ ไม่ใช่ปลาทอดนะ แต่ก็ทอดแหละถึงจะกรอบ
อืม
นี่หันหน้ามายิ้มให้กล้องนะคะ เฮ้ยเก่งเทวะ
ทำไม
ดูครับ ฝีมือภรรยาผม ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
ก็รอเตยกว่าจะเสร็จ
กลับมาเห็นภาพนี้แล้ว ความคิดที่จะมีใหม่ก็หายไปเลยนะ
มีอะไรมีเพิ่ม
มีรถใหม่ไง รถคันนี้สตาร์ทไม่ติดไง ความคิดที่จะมีใหม่ก็หายไปเลย เราอยากมีเพิ่มแทนละ ลองคิดดูถ้ามีเมียแบบเนี้ย เก่งๆแบบเนี้ยสองคนอะแต่เก่งกับคนละแบบ ชีวิตเราจะมีความสุขขนาดไหน นี่ฮะมาดูผลงานของภรรยาต่อฮะ แล้วสั่งซื้อรู้ได้ไงว่ามันคือแบตมอไซค์
ก็ search ติ
โอ้โหเก่งว่ะทำไมไม่รอให้เต้ยทำ
โอ้ยรอเต้ยกว่าจะทำ ปีนี้ก็ไม่ได้สตาร์ทตีนไปเรื่อย ไม่ได้สตาร์ทมือสักที ไปตลาดทีก็โอ้โห หอบแดกเลย
ไหนประกอบยัง
ใส่แล้วทำไม
ขั้วบวกขั้วลบใส่แล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
เฮ้ย
นี่ไง
เอาไม่ลองสตาร์ทก่อนเหรอว่ามันติดไม่ติด
โอ้สบาย นะ
พอ เบิ้ลแรงเดี๋ยวเบาะขาด
เฮ้ยมันขาดอยู่แล้ว
<laughs> ภรรยาใครเก่งแบบนี้บ้าง เฮ้ย มันเกินไป เอาจริง
ทำไมอ่ะ
ดูสิเนี่ยฮะ โอ้โหย แล้วเดี๋ยวพอวันนี้ว่างก็ล้างรถอีกใช่ไหมดูเปิดๆนี่พูดดักไว้ก่อนเลย
เออ <laughs>
<laughs> แล้วผมจะทำอะไรได้ นอกจากรับประทานข้าวแล้วก็นอน <laughs> แล้วก็อ้วนฮะ <laughs> น้ำหนักขึ้นฮะ ดูนี่ประกอบเข้าล็อกเป็นด้วยดูสินะฮะ เก่งว่ะเฮ้ย ใครอยากได้เลขเด็ดมีนะฮะ <laughs> มีนะฮะ มีนะฮะ อยากได้เลขเด็ดมีนะฮะ ดูการจับไขควงครับ
ไป โอ้สตาร์ท
ได้ไม่อยากให้ฟังเป็นช่างอะ
ทำไม
อยากให้ฟังเป็นเมียหลวง <laughs>